ครับสวัสดีครับโดยเฉพาะพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ผมเป็นคนทำสมุนไพรมาเนี่ยตั้งแต่ปู่ย่าตายายทำมาตลอดจะบอกว่าเป็นร้อยร้อยปีมาก็ได้แล้วก็เป็นหมอที่มีชื่อเสียงทางสมุนไพร คือปู่ที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยก็ยังเป็นหมออยู่ แต่ผมเองเนี่ยเกิดประเทศไทยผมยังได้เรียนรู้ถึงสมุนไพรไทยด้วย เกี่ยวกับว่านชักมดลูกเนี่ยถ้าท่านเคยเห็นว่านชักมดลูก สดๆนะท่านจะเห็นเลยว่า มันคล้ายกับมดลูกของผู้หญิง ธรรมชาติมันสร้างมาบอกให้เรารู้เลยให้คนที่เห็นรู้เลยว่านี่คือยาผู้หญิงนะ เวลามดลูกของผู้หญิงเนี่ยมันไม่ค่อยดีจะเป็นยังไงหรือเปล่าฮะโดยเฉพาะท่านทำงานหนักนะ มันจะหน่วงท้องน้อยมีประจำเดือนแล้วปวดมาก แล้วมันก็จะตกขาว มีกลิ่นที่ไม่ดี นะครับยกของหนักมันก็เจ็บสูงอายุเนี่ยนะฮะพอร่างกายเนี่ยกล้ามเนื้อนะฮะ หย่อนยานขึ้นปุ๊บเนี่ยไอ้มดลูกจะบางทีหลุดมาคาช่องคลอดเลย แต่ว่านเนี่ยมีฤทธิ์ที่แปดมันมีฤทธิ์ในการกระชับ ที่ประเทศลาวเนี่ยเขาเรียกว่านหด มันหดทุกส่วนในร่างกายของผู้หญิงเนี่ยที่ยื่นหรือหย่อนยานลงไปหย่อนยานเกินไปหรือมดลูกหลุดออกมาเนี่ย นะมันจะหดเข้ามา ท่านกินใหม่ๆท่านจะเห็นเลยอกหย่อนหย่อนยางๆมันจะตึงขึ้น มันมีสารบางตัวนี้ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ขาวนะครับช่วยผิวขาว แล้วมันยังแก้ตกขาวได้ บางคนเลือดที่มาเป็นริมๆเนี่ย พอกินสักพัก เลือดที่มาเป็นก้อนๆมันจะหายไปเป็นประจำเดือนมาปกติ เพราะท่านอย่าว่าชมลูกเป็นของผู้หญิงท่านต้องจำอะไรเลยท่านซื้อสักกล่องเดียวแล้วยาหมอเส็งไม่ต้องกินนานครับถึงจะได้ผล กินสองสามวันก็ได้ผลละ สรรพคุณสมุนไพรทำไม่ถูกต้องมันก็มีฤทธิ์เร็วเหมือนยาแผนปัจจุบัน ผมขอฝาก สมุนไพรตาหมอเส็งทุกอย่างนะครับ ครับผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับครับสวัสดีนะครับ เรื่องสมุนไพร ไว้ใจผม หมอเส็ง